สวัสดีครับ พบกับปั๊มมี่เนี่ยนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวที่พักที่หัวหิน คืนละ สองร้อย บาทเท่านั้น สองร้อย บาทเท่านั้น และคือที่พักเนี่ยไม่ใช่ว่านอนพัดลมนะ นอนแอร์พร้อม แล้วก็ไม่ได้ว่าอยู่ไกลนอกเมืองนะ อยู่กลางเมืองกันเลยทีเดียว อันนี้คือซอยแนบเคหาสน์ใช่ไหมหลายคนก็พอจะรู้แหละว่าซอยแนบเคหาสน์นี่ของกินเยอะมาก แบบว่ามันอยู่กลางเมืองหัวหินเลย ตรงนู้นนะก็คือหอนาฬิกาที่รถตู้จอด แล้วก็ตรงนู้นนะก็จะเป็นซอย ห้าสิบเอ็ด ที่รถตู้จอด คือแบบว่ากลางเมือง สองร้อย บาท ห้องแอร์นอนได้สองคน เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันเลยดีกว่า เนี่ยห้องพักมันอยู่ตรงซอย ห้าสิบเอ็ดอะถ้าไปตรงนู้นก็คือร้านเหล้าเต็มเลย ร้านเหล้านี่คือแน่นมากซอย ห้าสิบเอ็ด แต่เราข้ามถนนก่อน ก็คือรถจะชนแล้ว มีที่จอดรถได้คันเดียวนะ คือที่จอดรถได้คันเดียวเหมาะกับคนที่มา backpack มาก แต่ว่าตรงเนี้ยก็จอดได้แบบเยอะมาก ข้างหน้าเนี่ยจอดได้เยอะเลย ที่พักก็คือชื่อว่า Costa Bed เดี๋ยวเราไปดูห้องกัน เนี่ยก็จะสามารถจอดรถได้หนึ่งคัน จอดรถได้แค่คันเดียว ก็คือมีคนมาพักเรื่อยๆ ที่นี่ค่อนข้างแบบว่า cozy ก็คืออบอุ่นนิดนึง การต้อนรับคือต้อนรับตัวเองได้เลย เนี่ยเข้าที่พักมา เนี่ยเข้ามาแล้วเห็นปะก็คือที่พักก็ไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูแต่ละห้องว่า สองร้อย บาทจะเป็นยังไง อันนี้คือห้องแรก เนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยเตียงเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคือคนละสองร้อยบาทนะ ห้องนี้คือนอนรวมกันได้เลยสองคน คนละสองร้อยบาทก็คือสี่ร้อย เพิ่มเพิ่มเตียงเสริมอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คือบวกเพิ่มได้เลย เข้ามาถึงบริการตัวเองได้เลย เขาจะมีเบอร์โทรให้ บางทีก็คืออาจจะมีพนักงานนี่ เห็นบ้านจะมีห้องอะไรเงี้ย นี่ เนี่ย แต่คือไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำในตัวนะ จะเป็นห้องน้ำรวมนะ ห้องน้ำรวมก็คือไม่ได้แย่ มีทั้งหมดแปดห้อง จะมีห้องที่นอนรวมกันได้สี่คนอีกสองห้องเดี๋ยวไปดูกัน นี่ นอนรวมกันได้อีกสองคน นี่อันนี้ อืม อันนี้คือเป็นห้องที่นอนรวมกันได้สี่คนเลยเป็นไง เหมาะปะปกติเขาจะขายดู ถ้าสมมติมาคนเดียวก็สองร้อยห้าสิบคือนอนได้เลย คนเดียวสองร้อยห้าสิบแต่กุญแจมาเปิดนอนได้เลย แล้วก็โอนง่ายมากที่นี่คืออะไรก็ง่ายๆไปหมด มันจะมีสองห้องนะ ห้องที่เป็นนอนรวมอย่างเงี้ย นี่ มาดูส่วนนี้ ส่วนนี้คือจะเป็นส่วนที่ใช้รวมกัน นี่เป็นตู้เย็น เห็นปะ ใครซื้ออะไรมาก็คือแช่ได้เลย เนี่ยคือถ้าสมมติมาตรงนี้ใช่ปะก็จะมีนี่ น้ำให้ฟรี มีแก้วให้ มีไมโครเวฟ คือซื้ออะไรมาเวฟกินได้เลย เนี่ย มีพวกกาแฟแล้วก็นี่ ใครหิวดึกๆก็คือได้เลย มีมาม่าให้ได้เลย มีถ้วยชาม นี่แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นแบบแยกชายผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายคือแยกกันอย่างชัดเจน แล้วก็แต่ละห้องก็คือมีประมาณสี่ห้อง ผู้ชายก็สองห้องรวมห้องอาบน้ำใช่ไหมแล้วใครที่มาเที่ยวอ่ะเอาจริงๆนะ เวลาไปเที่ยวคือไปกินเหล้าอย่างเดียว เราก็
오빤 강남스타일. 강남스타일.
เราก็
Like that.
มาถึงที่พักปุ๊บเราก็ไม่อยากทำอะไรแล้วเราก็สั่งอาหารมากินดีกว่า ที่นี่เขามีแอปดังๆหลายเจ้าเลย แต่วันนี้เราจะมาแนะนำ Foodpanda เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เรา <laughs> ที่เนี่ยพิเศษตรงที่ส่งไวมากหัวหินคือ Foodpanda คือส่งไวจริง นี่เดี๋ยวเราจะกดสั่งเลย มีร้านดังๆเยอะมาก แต่วันนี้เราอยากกินอะไรที่มันง่ายๆไงก็คือส้มตำได้เลย ใช่ไหมล่ะ Foodpanda ที่เนี่ยคือพิเศษตรงที่ส่งไวมากแล้วก็มีโค้ดส่งฟรี นี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ที่เนี่ยคือมีอาหารเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่อาหารตามสั่งยันอาหารภัตตาคารหรูหราก็มี ก็คือเราเปิดดูเนี่ยในแอปคือมีเยอะจริงเนี่ยและส่งไวด้วย แล้วมีโค้ดส่งฟรีเดี๋ยวเราจะลองสั่งวันนี้อยากกินอะไรดี กินส้มตำดีกว่าแต่เราไปดูร้านส้มตำนี่ร้านส้มตำเราก็พิมพ์ไปเลยว่าส้มตำมันก็จะขึ้นมาหลายร้านมากเลยนะ ขึ้นแบบส้มตำอะไรเงี้ยเนี่ยเจ๊ตอกแตกถนนตกอะไรเนี่ยขึ้นมาเยอะมากเดี๋ยวเราลองสั่งก่อน สั่งเสร็จปุ๊บอย่าลืมใส่โค้ด pumping P U M P I N G โค้ด pumping นะ อันนี้คืออาจจะเป็นแบบว่าสิทธิพิเศษเยอะอยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าอะไร แต่คืออาจจะเป็นซื้อ ร้อยห้าสิบลด สี่สิบ บาท หรือว่าส่งฟรีอะไรเงี้ย ต้องลองใช้ดู แนะนำว่าใช้โค้ด pumping ด้วย เนี่ยเห็นไหมเราสั่งส้มตำมาแล้ว แต่เราจะสั่งหมูสะเต๊ะต่อ ถ้าสั่งมาไม่ต้องกลัวนะ ถ้ามาพักที่เนี้ยมีจานให้เยอะมาก ใช้ได้เลย มีจานคือมีจานมีชามใช้ได้เลย เนี่ยเห็นปะแต่ว่าคือถ้าใช้เสร็จกรุณาล้างต่อให้ด้วย <laughs> ก็คือมันเป็นมารยาททางสังคมนิดนึง เวลาใช้ของคนอื่นก็ต้องล้างให้ด้วย เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างบริการตัวเองในระดับหนึ่ง self-service กันเลยทีเดียว ที่เนี่ยดีนะมาพักนะ สองร้อย บาท เขาก็มีเพจชื่อว่า COSTA BED หัวหินเลย เดี๋ยวเรารออาหารมาดีกว่า ไป สั่งไปแป๊บเดียวคือได้เลย เดี๋ยวเราไปรับของก่อน นี่ พี่เขาก็มาส่งแล้ว คือเขามาส่งให้ถึงโรงแรมเลยนะ ใส่ถุงมาให้อย่างดี คือโอนชำระเงินได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินสด เขามาส่งให้เร็วมาก เดี๋ยวเราไปกินข้างในกันดีกว่าปะนี่ที่สั่งไปก็เป็นส้มตำชุดใหญ่มาก นี่นี้แล้วก็เทเรียบร้อยแล้วสั่งมาจาก Foodpanda ซึ่งเยอะมาก นี่เราก็สั่งหมูเต๊ะมาเห็นปะดูดิอืมกินดีกี่ไม้สี่ไม้เลยเหรออืมร้านนี้อร่อยมากร้านหมูสะเต๊ะท่าเสด็จอร่อยเนี่ยอืมกินสี่ไม้ก็เลยอืมเฮ้ยส้มตำอร่อยอืมใครมาคือมาพักที่นี่แล้วสั่ง Foodpanda ได้เลยสะดวกเหมือนกันใครที่มา backpack แนะนำเลยก็คือมาพักที่เนี่ยคือละสองร้อยบาท แล้วก็สั่ง Foodpanda คือ ต้องพูดว่า Foodpanda เยอะหน่อยเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ต้องขอบคุณ Foodpanda ด้วย เวลาใส่อะมันจะมีให้ใส่โค้ดใช่ปะใส่ว่า P U M P I N G Pumping ได้เลย มันจะมีสิทธิพิเศษอีกเยอะมาก อืมมันก็ของกินหัวหินอร่อยเยอะมากจริงๆแต่ว่าค่าส่งก็คือถ้าใส่โค้ดก็คือฟรีอืมอืมอร่อยจังวะ อืม แล้วอยู่ติดกับร้านดังๆด้วยนะ ชื่อร้านอะไรนะ ชาบูอินดี้ แล้วก็ซูโม่บุฟเฟ่เหมือนกันนะ ใครที่อยากกินเนื้อย่างบุฟเฟ่คือโคขุนอินดี้โพนยางคำได้เลยเนื้อย่าง ที่นี่ราคาอาหารไม่แพงไง เป็นเมืองท่องเที่ยวก็จริงนะ แต่ไม่แพง ไม่แพงอย่างที่ทุกคนคิด วันนี้ต้อง ขอตัวไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะ แนะนำสถานที่ต่างๆ หรือว่าที่ฮอตๆในหัวหินให้เลย ฝากกดไลค์ channel ให้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย